ก็สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สัปดาห์ที่แล้วก็เป็นเรื่องของการทดสอบนะครับ แบบทดสอบที่ลงไปใน Google Form ทำกันได้ไหม นะก็มีหลายคนทำได้นะครับหลายคนก็ยังทำไม่ได้ ไม่เป็นไรนะครับก็มีหลายคนก็ลองสอบถามดูแล้วก็คือทำเลยไม่ได้เข้าไปศึกษาหาความรู้ในคลิปวิดีโอที่คุณครูสอนนะครับอย่าลืมนะทุกครั้งนะครับที่ทำงานปฏิบัติงานนักเรียนต้องเข้าไปดูคลิปครูจนจบนะครับมันครูจะอธิบายให้อย่างละเอียดแล้วก็ชัดเจนนะครับสามารถปฏิบัติงานได้เลยแต่ถ้าสงสัยเราก็สามารถสอบถามเข้ามาในกลุ่มไลน์ได้นะครับนะเดี๋ยวมาดูนะครับวันนี้เราเรียนเรื่องอะไร สำหรับ EP ที่ 9 นะครับการเรียนการสอนออนไลน์ในช่วงโควิด -19 วันนี้เป็นเรื่องของวรรณสีนะครับในเรื่องของสีอุ่น เรามาดูนะครับในเรื่องของวรรณะสีหรือเรียกว่าโทน TONE เนี่ยโทนนะครับก็จากคราวที่เราเรียนในเรื่องของแม่สีนะครับแม่สีขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 นะครับเมื่อนำมาผสมเราจะได้ครบวงล้อตามที่เรียนเห็นอยู่ในรูปเนี่ยนะครับได้ครบวงล้อพอเราแบ่งครึ่งเนี่ยนะครับเอาสีเหลืองเป็นตรงกลางกับระหว่างสีม่วงเนี่ยแบ่งลงมาเนี่ยจะเห็นว่าเราจะได้อยู่สีอยู่2วรรณะคือในวรรณะสีอุ่น กับวรรณะสีเย็นครับบางทีเรียกติดปากกันว่าสีร้อนสีร้อนอันนี้เราก็มาดูว่าของสีอุ่นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ มาดูนะครับในส่วนของวรรณะสีอุ่นหรือเรียก warm tone เนี่ยครับก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ7สีนะครับ7สีคืออะไรม่วง ครับม่วงแดง แดง แดงส้ม ส้มส้มแดงเหลืองกลุ่มนี้นะครับเวลาเราใช้งานเนี่ยสีในโทนอุ่นเนี่ยจะให้ความรู้สึกเนี่ยมันร้อนนะสนุกสนานนะครับร้อนแรงสนุกสนานหรืออาจจะแห้งแล้งด้วยนะครับรู้สึกว่าเหมือนมีไฟโพยพุ่งนะครับนี่คือการใช้ในวรรณะสีอุ่น นักเรียนดูนะครับจากผลงานที่ใช้ในเรื่องของวรรณะสีนะครับวรรณะสีอุ่นนะ warm tone เนี่ย ครูจะพยายามไม่เอารูปจากอินเทอร์เน็ตมานะจะได้ไม่งงแล้วก็จะเอาพยายามเอารูปที่เป็นนักเรียนหรือพี่ๆที่เขาทำไว้เนี่ยมาเป็นสื่อให้เรานะครับจะได้ดูว่าอ๋อเราก็ทำได้เหมือนกันนะครับถ้านักเรียนเข้าใจเรามาดูนะครับทีนี้เรามาดูนะครับจากภาพทางซ้ายมือนะเป็นภาพเทคนิคสีชอล์กก็จะอยู่ในโทนสีอบอุ่นนะสีนะโทนวรรณะอุ่นเลยเห็นไหมครับทั้ง5ภาพเลยเนี่ยโทนวรรณะอุ่นก็เราก็ ใช้มาเราก็จะเห็นว่า โอ้โหแต่ละภาพมีความรู้สึกร้อนแรงครับมีความรู้สึกเจ็บตารู้สึกว่าตื่นเต้นนะนี่คือการใช้สีในวรรณะอุ่นนักเรียนลองดูนะครับอาจจากภาพถัดไปที่เป็นภูเขาไฟกำลังระเบิดมีนกกำลังบินนะครับถัดมาก็เป็นภูเขาแห้งแล้งมีต้นไม้ออกมามีพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางนะครับหรือว่าแบบเด็กป .3 เนี่ยข้างล่างเป็นป .3 ก็ให้ได้อย่างถูกต้องเห็นไหมครับหรืออาจจะเป็นเรื่องราวมาครับมีสีขาวเป็นส่วนผสมบ้างเล็กน้อยก็ไม่ผิดเห็นไหมครับดูลักษณะงานมาขายของซื้ออากาศร้อนซื้อไอติมกินกันนี่จากเล่าเรื่องจากภาพนะ แล้วก็ลองสังเกตดูนะครับนี่คือลักษณะงานที่ภาพมาจากที่เป็นวรรณะสีอุ่น ก็จบลงไปนะครับสำหรับเรื่องของวรรณะสีนะครับในเรื่องของวรรณะสีอุ่น warm tone เนี่ย ก็พอเข้าใจเนาะประกอบไปด้วยอะไรสีก็อย่างที่คุณครูได้บอกไปแล้วนะครับ โทนนี้คือเอาเราไปใช้ในเรื่องของมีความให้มีความรู้สึกร้อนแรง ครับสนุกสนานร่าเริงสดใสครับสีเพราะว่าสีมันค่อนข้างจะแบบค่อนข้างถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็เลยเจ็บตา สะท้อนดีเหลือเกินนะครับก็เอาไปใช้ให้ถูกต้องตามงานศิลปะที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวอย่าลืมเก็บโค้ดคุณครูด้วยเหมือนเดิม นะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเก็บโค้ดนะครับแล้วอย่าลอก1111อะไรมาอีกนะครับเราตอนนี้เรามาถึง EP ที่ 9 แล้วรู้แล้วเก็บโค้ดยังไง แต่ขอด้วย แต่งตัวเลขโค้ด6ตัวให้สวยๆหน่อยได้ไหมขอหน่อยเอาสวยๆ ครับแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปตอนที่กำลังเรียนมาให้คุณครูด้วยนะครับ อย่าลืมตรงนี้เลยคุณครูก็จะได้ มีรายงานการเรียนการสอนได้นะครับว่าได้ทำการสอนนะอย่าลืมนะครับตรงนี้อย่าลืมทำให้คุณครูด้วยวันนี้ไม่มีงานให้นะครับเพราะว่า เป็นวรรณสี EP แรกก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปทำงานที่ EP ที่ 11 นะครับก็ครูก็พยายามลดภาระงานให้อันไหนที่สามารถทำได้ อยู่ในชิ้นเดียวกันเนี่ยเรื่องหลายเรื่องอยู่ในชิ้นเดียวกันได้ครูก็จะพยายามลดงานให้นะครับจะได้ไม่เหนื่อยกันนะแต่คุณครูขอเป็นงานคุณภาพนะครับเพราะว่าอุตส่าห์ลดงานให้แล้วก็นะครับตามทักษะตามฝีมือของเราทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ EP ที่ 10 สัปดาห์หน้า เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ